ไม้อ่อน บทที่ 75 แกปล่อยคุณกลางเขาฟรีแบบนี้นี่เล่าคุณยายเล็กถึงได้เป็นห่วงคุณกลางนัก วิภาดารีบเอ่ยขึ้นทันทีที่ทุกคนออกไปหมดแล้วจินดาราเพิ่งมีโอกาสพิจารณารอยแผลเป็นเหนือขมับซ้ายและโหนกแก้มซ้ายของเพื่อนถึงแม้ว่าจะจางตื้นก็ยังมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งทำให้สีหน้าของวิภาดาดูแข็งยิ่งขึ้นจินดาราตอบเรื่อยๆว่า คุณกลางเขาถูกบีบมามากแล้วปล่อยเขาเสียบ้างที่จริงก็แค่ไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อนเท่านั้น ทำไมแกถึงไม่ไปด้วยล่ะ วิภาดาถามในขณะที่เดินตามจินดาราเข้าไปในห้องนอนซึ่งมีเพียงห้องเดียว ขี้เกียจ จินดาราตอบสั้นๆพูดต่อไปว่า อพาร์ตเมนต์ที่นี่มีอยู่ห้องเดียวแต่ที่จริงที่โซฟาก็นอนได้เอาไว้คุณยายมาแล้วค่อยขยับขยายกันเอาเองก็แล้วกันตอนนี้นอนสุมกันไปก่อนกระเป๋าแกโยนไว้ปลายเตียงนั่นก็ได้ใบเล็กดีนี่หว่า ฉันเป็นคนสมบัติน้อย วิภาดาวางกระเป๋าลงที่พื้นปลายเตียงจินดาราเดินไปรูดม่านหนาที่กั้นหน้าต่างกระจกให้แยกออกจากกันนิดหน่อยมองออกไปทางภายนอกซึ่งเป็นถนนซอยย่านนี้ไม่สว่างไสวนักค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ค่อนข้างถูกเพราะเป็นย่านเม็กซิกันแต่ก็ไม่มีคนพาน วิภาดาไม่ได้มีท่าทางตื่นเต้นอะไรกับบ้านเมืองที่หล่อนเพิ่งจะเหยียบย่างมาถึงหล่อนทิ้งกายลงนั่งยังกลางเตียงในตามีแววครุ่นคิดเล็กน้อย จินดาราหันมามองดูเพื่อนเล่นเพื่อนเรียนด้วยกันตั้งแต่เด็กกล่าวว่า เสียดายที่ไม่มีรถยนต์กับเขาไม่งั้นจะขับรถพาแกไปเที่ยวคืนนี้เลย ไม่จำเป็นหรอกฉันไม่ได้มาเที่ยวแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรนักหนาด้วยไม่ว่าที่ไหนๆมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละสำหรับฉัน จินดาราเดินมานั่งลงที่ปลายเตียงใกล้ๆเพื่อนถามว่า คุณแม่แกเป็นยังไงบ้างสบายดีเหรอ คงสบายมั้งฉันไม่เห็นเขาทุกข์ร้อนอะไรนี่ แกมาเรียนต่อใช่ไหมนี่เก่งไม่นึกเลยว่าจะมาได้เร็วอย่างนี้บางคนรออยู่เป็นปีๆฉันเองสอบโทเฟลอยู่ตั้ง3 ปีตั้งแต่ยังเรียนอยู่ปี3กว่าจะได้มาเรียนต่อ ฉันไม่ได้โชคดีอย่างแกหรอกจิน ฉันมีเวลาอยู่ที่นี่เดือนเดียวเท่านั้นเองกว่าจะตะกายมาได้ก็แทบแย่ ต้องขอยืมแหวนแม่เขาขายเอาเงินเดินทางมา ที่จริงแม่แกเขารักแกมากนะ วิภาดายักไหล่เล็กน้อย เขารักฉันเสมอฉันรู้แต่ก็อย่างว่าแหละระหว่างฉันกับแม่มันเหมือนมีอะไรขวางกั้นอยู่ตลอดเวลาเข้าไม่ถึงกันเลยสักที ฉันมีอะไรจะถามแกอย่างหนึ่งจิน คุณกลางน่ะอยู่นี่เขามีแฟนหรือยังน้องแกไม่ใช่ธรรมดานะจินตอนอยู่เมืองไทยก็เคยมีแฟนที่วิทยาลัย จริงสินะที่จริงแกเองนั่นแหละเคยช่วยเขาหลอกคุณยายตอนนี้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมอีกหรือเปล่าล่ะ เริ่มเข้าเรื่องละวิภาดาคงยังไม่รู้หรอกว่าจินดารารู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างวิภาดากับคุณกลางแล้วจึงเริ่มหว่านล้อมแคบเข้ามาทุกทีจินดาราตอบเรื่อยๆว่าแฟนจริงๆจังๆไม่เห็นมีแต่ก็คงมีคนชอบเขาบ้างหรอกคุณกลางเขาเป็นคนสวยนี่ จินดาราสังเกตเห็นในตาของวิภาดานั้นเป็นประกายวับขึ้นมาในทันทีมันทำให้จินดาราเกิดความไม่สบายใจในเมื่อนึกถึงข้อความในจดหมายของมารดานี่หล่อนจะพูดกับวิภาดาถึงเรื่องนี้ให้เข้าใจกันเสียเลยดีไหมหนอ หล่อนเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีเสียด้วย ไม่รู้ว่าการพูดตรงๆจะทำให้วิภาดาเกิดความอายขึ้นมาหรือเปล่าแล้วผลมันจะลงเอยในรูปใด วิ จินดาราหลุดปากเรียกออกมาโดยไม่ตั้งใจแต่ครั้นวิภาดาจ้องมองหล่อนเป็นเชิงถาม หล่อนก็ไม่กล้าพูดต่อไป อะไรจิน เปล่าไม่มีอะไรหรอกอยากถามว่าพอครบเดือนแล้วแกจะกลับงั้นเหรอ ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันได้ลาออกจากงานแล้วแต่ที่จริงอยากอยู่เรียนต่อแต่มันก็มีเหตุขัดข้องหลายอย่างโดยเฉพาะวีซ่า วิภาดานิ่งไปนิดหนึ่ง ชีวิตของฉันมันไม่ราบรื่นเหมือนอย่างแกหรอกไอ้จินแม่น่ะดูดูไปก็เหมือนกับว่าเขามีความสุขแต่ที่จริงแล้วฉันว่าลึกลงไปเขาเต็มไปด้วยความกังวลใจหลายอย่างทีเดียวเพราะตั้งแต่เป็นสาวเขาไม่เคยยืนอยู่บนขาของตัวเองเลยดูเหมือนสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาคือความสาวความสวยซึ่งเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันจะอยู่กับผู้หญิงไปจนแก่ตายไม่ได้ที่จริงบางทีฉันก็สงสารเขามากเหมือนกันนะ คิดบ่อยๆว่าเผื่อผู้ชายคนสุดท้ายนี่ทิ้งเขาไปเขาจะทำยังไง จินดาราว่าที่จริงมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยวิพูดก็พูดเถอะแกเองก็เรียนจบทำงานได้สองคนแม่ลูกก็อยู่ด้วยกันไปอย่างฉันนี่ถ้าสมมุติว่าพ่อเป็นอะไรไปเหลือแต่แม่คนเดียวฉันก็จะอยู่กับแม่สองคน วิภาดาว่า แม่แกไม่เหมือนแม่ของฉันแม่แกมีความสุขกับชีวิตครอบครัวอบอุ่นแต่แม่ฉันเขามีแต่บ้านกับลูกแต่ไม่เคยมีชีวิตครอบครัวเขาอยู่เหมือนอย่างแม่แกไม่ได้หรอกฉันเคยอยากให้เขามีชีวิตธรรมดาธรรมดาอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูก หรือจะแถมด้วยพ่อเลี้ยงสักคนที่เขารักฉันอย่างลูกผู้ชายธรรมดาธรรมดาน่ะก็ยังได้แต่แม่ฉันก็เป็นอย่างที่ฉันปรารถนาไม่ได้เขาชอบชีวิตแบบเขา พูดจริงๆนะวิ เสียงจินดาราปลอบโยนและเอาใจเพื่อน ฉันว่าวิน่าจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับคุณแม่ ถึงยังไงก็มีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูกเท่านั้นวิภาดาส่ายหน้าช้าๆแต่กล่าวว่า อาจจะเป็นไปได้สักวันถ้าแม่เขาต้องการฉันจริงๆถ้าแม่เขาไม่มีใครเลยแล้วและอยากมีชีวิตอยู่อย่างสงบเลิกฟุ้งเฟ้อ ในตาของวิภาดามีแววว้าเวเกือบเหมือนสมัยที่หล่อนยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ดูขัดกับใบหน้าค่อนข้างกระด้างของหล่อน แต่เป็นอยู่ชั่วแวบเดียวหล่อนก็ยักไหล่เล็กน้อยแล้วหัวเราะออกมาเหมือนแค่น ฉันก็เพ้อเจ้อไปกับแกใหญ่ไอ้จินคงอีกนานหรอกกว่าแม่ฉันจะยอมแกยอมรับว่าตัวเองแก่และเมื่อถึงวันนั้นเมื่อไหร่ค่อยรู้ว่าแม่จะทำยังไงฉันจะทำยังไงอนาคตมันยังอีกนานนักฉันเป็นคนไม่ชอบคิดอะไรอะไรไกลๆ เอาแค่ใกล้ๆตัวไว้ก่อนดีกว่า หล่อนลุกขึ้นอย่างกระฉับกระเฉง นี่แกไม่กินข้าวเย็นข้าวค่ำหรือไงหรือว่ากินแล้ว ยังแกจะอาบน้ำก่อนไหมล่ะฉันจะทำแซนด์วิชให้ทุกทีเคยหุงข้าวกินกับคุณกลางเขาแต่วันนี้เขาไม่อยู่ก็เลยขี้เกียจในตาวิภาดามีแววฝันซึ่งจินดาราไม่ได้สังเกต และถึงแม้จะสังเกตก็คงไม่เข้าใจความหมายอยู่กับคุณกลางสองคนหุงข้าวกินกัน ถ้าหล่อนได้อยู่กับคุณกลางสองคนหล่อนจะเลี้ยงคุณกลางดูแลคุณกลางผู้น่ารักชีวิตหล่อนคงจะสมบูรณ์และมีความสุขที่สุด วิภาดาเดินตามจินดาราเข้าไปในครัวกล่าวว่า ฉันยังไม่อาบน้ำหรอกกินก่อนดีกว่าอยากคุยกับแกให้ฉ่ำด้วยไอ้จิน แล้วนี่เมื่อไหร่คุณกลางเขาถึงจะกลับมานะเนี่ย คงดึกละมังอาจจะสนุกกันตลอดคืนก็ได้ ดีละตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปหล่อนจะควบคุมจาริกาเอง ไม่ยอมให้ไปไหนกับใครเป็นอันขาด วิภาดานิ่งเครียดไปอีกจินดารากำลังเปิดตู้หยิบขนมปังเหลียวมาดูเพื่อนแวบหนึ่งเพราะรู้สึกถึงอาการผิดปกตินั้น หน้ากลุ้มเป็นบ้าไม่รู้ไอ้วิมันจะเอายังไงของมันกันแน่ เฮ้อ ทว่าคิดดูอีกทีวิภาดาอยู่ได้แค่เดือนเดียวถ้าคอยขวางขวางกันคุณกลางเอาไว้อีกหน่อยวิมันก็กลับไปก็คงหมดเรื่องกันอย่าเพิ่งพูดอะไรกับมันดีกว่า จินดาราแอบถอนหายใจยาวขณะที่วางแซนด์วิชอันเบ้อเริ่มสองอันลงในจาน เสร็จแล้วไอ้วิ ยังไม่ทันขาดหางเสียงสัญญาณหน้าประตูก็ดังขึ้นติ๊งตองติ๊งตองใครไม่รู้อาจเป็นผู้จัดการอพาร์ตเมนต์หรือเมียของแกมาบอกอะไรสักอย่างหรือเอาจดหมายมาให้จินดาราเดินไปเปิดประตูวิภาดาตามมาชะโงกดูที่หน้าประตูครัวด้วยกัสนะนั่นเองเขายังไม่ทันเห็นวิภาดาทักจินดาราด้วยเสียงแจ่มใส เจ้านายเขาเสร็จธุระเร็วเลยบินกลับก่อนกำหนดบังเอิญรู้ว่าคุณอยู่คนเดียวผมมี spy นะเก่งไหม กัสนะนั่นเองวิภาดายังไม่ลืมความแค้นถึงสองประการ 1. มันเคยไล่หล่อนลงจากรถ 2. คุณกลางชอบมันถึงขนาดแอบส่งจดหมายถึงมันเป็นเหตุให้หล่อนทะเลาะกับคุณกลางจนกระทั่งรถคว่ำ วิภาดายกมือลูบแผลเป็นบนใบหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจ กัสนะเพิ่งเห็นวิภาดาขณะที่จินดารามัวชักช้าต่อการบอกเล่าเขาเกือบจะอุทานออกมาแต่ยั้งไว้ได้ในตาสองคู่กระทบกันเข้าอย่างจังแต่วิภาดาก็สะบัดหน้าหนีหล่อนเกลียดแม่งไม่อยากสนใจด้วย จินดารากล่าวอย่างรวดเร็วว่า วิกัสนะไงล่ะคุณนะจำ ขณะพูดเร็วปรือยังไม่ทันเลยวิภาดาเดินหนีอ้าวเข้าห้องนอนไปแล้วกัสนะพูดเบาๆกับหล่อนน้ำเสียงแสดงความประหลาดใจอย่างเดียวโดยไม่มีความรู้สึกหรืออารมณ์ขุ่นเคืองใดๆ ไม่อยากรู้ว่าเขามา บทที่76จินดาราจุปากปรามไม่ให้กัสนะพูดอะไรต่อไป หากเป็นเมื่อตอนที่หล่อนยังไม่รู้เรื่องวิภาดาลึกซึ้งอย่างนี้หล่อนคงจะไกล่เกลี่ยความบาดหมางที่วิภาดามีต่อกัสนะได้ทว่าตอนนี้หล่อนรู้แน่แล้วว่าวิภาดาไม่ได้เกลียดกัสนะเพราะเพียงเหตุผลแค่เคยทะเลาะกันความเกลียดของวิภาดาลึกซึ้งกว่านั้น เกลียดเพราะกัสนะเป็นผู้ชาย จินดาราจึงเพียงแต่ตามเข้าไปบอกหล่อนในห้องว่า ฉันออกไปข้างนอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาแกอยู่คนเดียวได้หรือเปล่าวิ ถ้าแกต้องออกไปฉันก็ต้องอยู่ได้ วิภาดาตอบรวนๆหมั่นไส้ผู้หญิงทุกคนที่มีคู่รักเป็นผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายอย่างนายกัสนะซึ่งหล่อนลงความเห็นว่าจองหองอวดหยิ่งกับผู้หญิงทำเป็นว่าข้าแน่ แล้วแบบนี้ไอ้จินมันยังคบอยู่ได้ไปไปมามาก็คงหนีไม่พ้นหลงไอ้ความรูปหล่อพ่อรวยของนายกัสนะ ผู้หญิงเรามันก็เป็นเสียแบบนี้แหละผู้ชายมันถึงได้ดูถูกเอาได้ให้ตายโหงเถอะ วิภาดาคิดกราดเกรี้ยวหลุดปากประชดออกมาว่าแกไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันหรอกห่วงคนอื่นเถอะพอในนั่นโผล่เข้ามาแกก็งกงกไม่นึกเลยว่าแกจะเป็นไปได้ถึงอย่างนี้ไอ้จินเอ้ยไอ้จิน ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้แล้วก็จินดาราคงมีเรื่องโต้เถียงซัดกันกับวิภาดาสนุกไปเลยแต่ตอนนี้หล่อนไม่นึกสนุกสักนิดเดียวหน้าตาวิตกกังวลของจาริกาทำให้หล่อนไม่สบายใจหล่อนชักจะกลัวอารมณ์ของวิภาดาขึ้นมาครามครันเพราะไม่รู้ว่าความรักความผูกพันของวิภาดาที่มีต่อจาริกาจะมากมายถึงขนาดไหน เฮ้อ ธรรมชาติสร้างสรรค์มาแต่แรกให้แบ่งแยกเพศเป็นหญิงกับชายดีๆแล้วมนุษย์เองนั่นแหละทำผิดอย่างไรกันขึ้นมาก็ไม่รู้จึงได้เกิดสับสนวุ่นวายวิปริตกันไปหมด อากาศข้างนอกหนาวเย็นจินดารากับกัสนะเดินเรื่อยๆไปตามทางเท้าถิ่นนี้พวกเม็กซิกันอยู่กันมากตึกแถวและตึกบ้านหลังเล็กๆสองฟากจึงเป็นแบบเก่าตึกบ้านบางหลังโทรมๆต้นไม้ดอกไม้หน้าบ้านดูเหมือนจะปลูกส่งเดชไปอย่างนั้นเองไม่สวยงามเป็นระเบียบเหมือนตามหน้าบ้านของพวกผิวขาว เม็กซิกันแก่เมาเหล้าเดินเป๋เป๋ปัดปัดสวนทางไปได้นิดหนึ่งแล้วเลี้ยวเข้าตึกเก่าๆที่เป็นอพาร์ตเมนต์ประเดี๋ยวเดียวหล่อนได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนเอตโรโวกเวกคงจะโดนเมียด่า หนุ่มสาวไทยหันมาสบตากันแล้วยิ้มจินดาราถอนใจยาวกัสนะว่า ถอนใจทำไมครับรับรองว่าผมไม่เป็นอย่างตาแม็กแก่นั่นแน่ ไม่ต้องรับรองก็รู้ว่าคุณนะไม่มีทางเป็นอย่างแกไปได้ เปล่าไม่ใช่เพราะเชื่อว่าคุณจะเป็นคนดีหรอกแต่ชีวิตตาแม็กเมื่อกี้เป็นชีวิตของคนชั้นกลางจนๆแบบเดียวกับคนไทยชั้นกลางสนุกเหลวไหลยังไงก็ได้แค่กินเหล้าเมายาแล้วก็กลับบ้านซุกหัวนอนกับเมียแต่อย่างคุณนะมันคนชั้นสูงเรื่องสนุกเหลวไหลนั้นมันเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่งเที่ยวคลับหรูๆเลี้ยงผู้หญิงไว้เป็นเมียเก็บเมียบำเรอ หรือไม่ก็เที่ยวไปป้อมากับคนโน้นคนนี้ให้คนนินทาเล่น พอแล้วครับกัสนะหัวเราะพร้อมกับร้องขัดขึ้น ผมคงไม่ได้กลับไปเป็นคนชั้นสูงอย่างกับคุณว่าหรอกคุณจิน ใครจะรู้คุณเป็นลูกชายตระกูลอัสดรไพศาลในที่สุดเขาคงไม่ปล่อยให้คุณแหกข้อของตระกูลออกไปได้หรอก คุณเป็นห่วงเรื่องนี้หรือครับคุณจิน โนไม่ได้ห่วงอะไรเลยคุณจะเป็นยังไงต่อไปไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับฉันฉันเป็นคนไม่ห่วงอะไรอะไรพันนี้หรอกค่ะแล้วคุณพูดเรื่องนี้ทำไม ก็พูดไปอย่างนั้นเองคุณพูดขึ้นมาก่อนนี่พูดให้ขัดได้ฉันก็ขัดคบกันมานานยังไม่รู้นิสัยกันอีกหรือ กัสนะตะแคงหน้ามามองดูหล่อนปรารภว่า คุณจินนี่อะไรอะไรก็ดีหรอกเสียอยู่นิดเดียว ไม่นิดหรอกฉันรู้ว่าฉันมีอะไรเสียหลายอย่างทีเดียวแต่คุณว่าฉันเสียอะไรล่ะ เสียที่ไม่เคยอ่อนหวานอย่างผู้หญิงกับผมเลยถ้าไม่สอนดุตำหนิหรือไม่ก็ขัดคอ โต้แย้ง นี่แหละคือความเป็นเพื่อนละค่ะ ยังไม่ดีอีกเหรอธรรมดาแล้วฉันไม่ค่อยยุ่งกับใครแบบนี้หรอกนะจะบอกให้ จินดาราถอนหายใจยาวแล้วกล่าวต่อไปเลยว่าที่ชวนออกมาเดินหนาวงักๆอยู่นี่ไม่ได้ตั้งใจจะออกมาเดินเล่นเดินคุยด้วยหรอกนะคะมีเรื่องไม่สบายใจน่ะยังคิดไม่ออกว่าจะปรึกษากับคุณนะดีไหม ไหนว่าเราเป็นเพื่อนกันไงจะปรึกษายังต้องคิดอีกหรือครับ กัสนะพูดเหมือนตัดพ้อจินดาราไม่ตอบในทันทีชวนเขาเข้าไปในร้านอาหารเม็กซิกันที่เคยเดินมากินด้วยกันเสมอๆตาโก้เหมือนข้าวตังที่ทำด้วยข้าวบดทั้งกลิ่นและรสละเลงเป็นแผ่นมีไส้หลายอย่างใส่จานวางเรียงไว้ในตู้กระจก เนยแข็งขูดฝอยกระหล่ำหั่นฝอย แฮมฝอยไก่ต้มฉีกฝอย ก้านเชลเลอรี่ฝอยอีกเหมือนกันเอาวางลงบนแป้งกินกับซอสปรุงรสต่างๆ จินดาราชอบกินกัสนะเลยพลอยชอบไปด้วยทั้งที่เขาคิดว่าแฮมเบอร์เกอร์หรือ chicken fry ร้านข้างๆอร่อยกว่าเป็นกอง ทั้งสองนั่งลงที่โต๊ะเล็กๆข้างฝาด้านหนึ่งฝรั่งและเม็กซิกันในร้านมีไม่กี่คนเพราะอาหารชนิดนี้เหมาะสำหรับเวลากลางวันมากกว่าไม่มีใครเอาใจใส่สนใจกับคนไทยทั้งสองคนผิวเหลืองซีดเหลืองคล้ำมีอยู่มากมายจนเป็นธรรมดาเสียแล้ว คุณจินมีเรื่องอะไรหรือครับ กัสนะถามทันทีแสดงว่าเขาใจจดจ่ออยู่กับเรื่องไม่สบายใจของหล่อน คุณยายฉันว่าคุณยายเขาควรจะรีบมานะ ลุงก็ส่งไอ้วิมาเป็นเพื่อนคุณกลางแบบนี้เขาคงจะอยู่ทางโน้นอีกนานหรอก โถเอ้ยผมนึกว่าเรื่องอะไร กัสนะถอนหายใจเบาๆรับจานอาหารมาจากเด็กหนุ่มลูกชายเจ้าของร้าน กัสนะสั่งตาโก้ไส้เนื้อสับคล้ายกับหน้าเนื้อสับที่ราดสปาเกตตี้ คุณจินจะต้องไปห่วงใยอะไรทำไมคุณกลางกับคุณวิภาดานั้นเขาเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนไม่ใช่พี่น้องก็เหมือนพี่น้องเขาจะยิ่งเป็นพี่น้องกันมากกว่าคุณจินละกระมัง ฉันจะสอบอยู่แล้วนึกว่าคุณยายกลับมาจะได้กลับไปอยู่หอเสียทีอยู่ใกล้ห้องสมุดใกล้ติวเตอร์ จินดารายังคงเลี่ยงยังคงลังเลไม่แน่ใจว่าหากหล่อนบอกความจริงกับกัสนะจะเป็นการขายเพื่อนและน้องหรือเปล่า ก็เห็นแปลกอะไรนี่ครับคุณวิภาดามาแล้วคุณจินก็กลับหอไปซะเลยหมดเรื่องกัน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ จินดารากินพลางพูดพลางแล้วหล่อนจึงหยุดใช้กระดาษเช็ดปากแต่ไม่ได้พูดอะไรต่อกัสนะมองดูหล่อนอย่างแปลกใจลุกขึ้นเดินไปกดเครื่องดื่มใส่ถ้วยกระดาษนำมาให้หล่อนแล้วก็ว่า คุณจินไม่เคยพูดอะไรอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแบบนี้มาก่อนเลยนี่ครับทะเลาะกับคุณกลางเหรอครับ เปล่า นี่ฉันจะพูดยังไงดีเนาะขึ้นต้นไม่ถูก กัสนะมองข้ามโต๊ะเล็กๆสบตากับหล่อนกล่าวว่า เพื่อนของคุณกำลังรอฟังอยู่ แล้วเราจะช่วยด้วยหรือเปล่า แน่นอนแล้วครับ เขาตอบอย่างหนักแน่น ผมยังไม่ลืมหรอกว่าที่ผมเข้มแข็งขึ้นมาทุกวันนี้เพราะมีเพื่อนอย่างคุณจินคอยตบหัวลูบหลังมา เขายิ้มจินดาราร้องว่า เออ ใครตบหัวลูบหลังคุณอ้าวบอกก็บอกฉันน่ะเป็นห่วงน่ะเพราะ คุณรู้ไหมไอ้วิน่ะมันเป็นผู้หญิงแต่ตัวเท่านั้นใจมันเป็นผู้ชายเรื่องไอ้วิมันยาวมันเป็นเด็กมีปัญหาตั้งแต่ตัวกระเปียกแล้วทีนี้เรื่องต่อไป คุณก็คงพอเดาออกกระมังเรื่องคุณกลางนะคะไอ้วิมันรักคุณกลางเขาอย่างผู้ชายรักผู้หญิงแต่คุณกลางเขาอยากหนีมันเรื่องมันจึงยุ่งๆอย่างนี้แหละไอเราคนกลางก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จินดาราจบประโยคพร้อมกับถอนหายใจยืดยาวอย่างโล่งอกที่ได้ระบายทุกข์ของคนอื่นซึ่งหล่อนจำต้องแบกเอาไว้ด้วย กัสนะนิ่งอึ้งไปเขาเป็นผู้ชายที่โลดโผนอยู่แต่ในเฉพาะเรื่องของผู้ชาย สำหรับเรื่องผู้หญิงที่ชอบทำตัวเป็นผู้ชายนั้นเขาเคยได้ยินได้ฟังอยู่เหมือนกันแต่ก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรนักบางทีมันอาจจะเป็นแค่การทดลองของผู้หญิงโลดโผนแก่นๆอย่างวิภาดาเท่านั้นเอง วูบหนึ่งของสัญชาตญาณผู้ชายทำให้เขาเกิดความอยากรู้อยากลองดีขึ้นมา ผู้หญิงแบบนี้จริงหรือไรที่หล่อนจะไม่ยอมอ่อนไหวให้กับผู้ชายเอาเสียเลย จินดารารู้สึกผิดหวังนิดๆที่กัสนะไม่ได้แสดงความประหลาดใจตื่นเต้นอะไรนักหนาคิดอีกทีว่ากัสนะเขาเป็นคนอย่างนี้เองขรึมๆเฉยๆมานานแล้วบางทีก็ดูเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับพวกพี่น้องทางพ่อเท่านั้นที่ทำให้เขายั่วขึ้นมาได้ กัสนะถามเรื่อยๆว่า คุณกลางแกเล่าให้คุณจินฟังหรือครับหรือว่าคุณวิภาดาเล่าเอง แม่เล่ามาในจดหมายไอ้วิน่ะสารภาพละว่ามันรักคุณกลางแต่คุณกลางเขาคงจะอายฉันเขาไม่ได้เล่าอะไรให้ฉันฟังหรอกแม่เป็นห่วงคุณกลางมากบอกว่าที่คุณกลางเขาดิ้นรนมาเมืองนอกก็เพื่อหนีไอ้วิแต่แล้วไอ้วิก็ตามมาจนได้ เท่าที่ดูท่าทางคุณกลางเขาตอนที่เห็นไอ้วิโผล่เข้ามาเห็นหน้าเขาเสียลงไปเลยเชียวละ จินดารากล่าวต่อไปว่า คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีไอ้อยู่คอยเป็นก้างเอาไว้ก็พออยู่ได้ละแต่มันมีเรื่องยุ่งๆแบบนี้พอดีสอบไม่รู้เรื่องกันฉันอยากสอบให้มันเสร็จเร็วๆจะได้รีบๆกลับไปให้หมดเรื่องหมดราวยุ่งวุ่นวายกันนัก กัสนะยิ้มเล็กน้อยเพราะคุณยุ่งไปเองต่างหากปล่อยเขาไปตามเรื่องก็หมดเรื่องกันคงไม่มีอะไรนักหนาหรอกความคิดของผมผมไม่อยากเห็นเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรมากมาย